สวัสดีเราชื่ออันดา
สวัสดีเราชื่อภีม
เราสองคนเป็นเพื่อนกัน
เราสองคนเป็นเพื่อนกัน
เราเรียนด้วยกันตั้งแต่อนุบาลจนตอนเนี้ยเรายังอยู่ด้วยกัน
ถึงเราจะเป็นเพื่อนสนิทกันมานาน แต่เราก็มีเรื่องที่ไม่เหมือนกันอยู่
อันดาตั้งใจเรียนหน่อยค่ะ เออตั้งใจหน่อยเนาะจะได้ทำได้เนาะ
ผมกับภีมก็ต่างกันตรงนี้แหละ ภีมตั้งใจเรียนมากเลยส่วนผมหลับ
ครูพลอยสวัสดีครับ
อ้าวอันดามาพอดีเลย
ครับผม
ครูมีเรื่องอยากคุยด้วย
ครับผม
คะแนนสอบที่ผ่านมาไม่ดีเลย
โอ้ขอโทษนะผมพยายามแล้วครับครู
จัดเวลาได้ไหมปลายภาคมาติวกับครูครูติวให้
ครูได้เลยครับผมค่ะ
เออโอเคเฮ้ยครูรู้มาจากเพื่อนเธอชอบดนตรีใช่ไหมเคยเห็นแบกกีตาร์ด้วย
ใช่ครับแน่นอนครับใช่
ถ้าครูรู้ว่ามันมีการแข่งขันดนตรีประกวดดนตรีที่ไหนน่ะเดี๋ยวครูจะมาบอกโอเคไหม
โอ้ขอบคุณครับ
ถ้าทำดนตรีได้ดีก็ต้องเรียนให้ได้ดีด้วยห้ามสอบตกนะ
ได้เลยครับ
โอเคดีมากดีมากไปเรียกพีมมาให้ครูด้วย
อ๋อได้ครับ
แล้วเดี๋ยวทุกคนไปดูคะแนนไอภีมนะ
ขออนุญาตครับครู
อ้าวพีมมาลูก นี่ครูกำลังทำคะแนนฟิสิกส์อยู่เลยอะคะแนนที่ผ่านมาเธอทำได้ดีมากเลยนะเนี่ย
ขอบคุณครับครู
ตั้งใจมากละสิรักษาความตั้งใจไว้นะลูก แล้วโตขึ้นพีมอยากเป็นอะไรอะ
อย่าเป็นหมอครับผม
โอ้ต้องใช้คะแนนสูงเลยนะพีมทำได้แน่นอนตั้งใจแบบนี้ไว้ให้ตลอดสู้ๆครับ
ครับผมครับ นะครับ
ครับ
ขอตัวครับผม ก็อย่างนี้แหละคนมันเก่งอ่ะแต่ไงแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่
อ่ะเป็นไงบ้างเพื่อน
ครูเขาบ่นเรื่องเกรดกับเราอ่ะ
เกรดเป็นไงบ้างอ่ะดีป่ะ
เกรดแล้วเขาบอกว่าเกรดเราโอเคอ่ะแล้วนายอ่ะ
กูแต่ของเราไม่ค่อยดีเลยวะแม่งเราต้องตั้งใจมากกว่านี้แต่เราพยายามแล้วนะ
อันนี้จะไปกินขนมไหม
ไปไหมล่ะไป
ไปกินขนมข้างล่างกันดีกว่าไป
ขนมแค่เองกันเพื่อน
เอานายทำอะไรอยู่
เราไม่ทำอะไรดีมานั่งด้วยกันว่าเพื่อน
เออซื้อขนมมาเผื่อพอดี
โอ้ได้เลยโอ้ยเยอะเลยเนี่ย ว้า
เออแล้วเย็นนี้นายไปทำอะไรต่อป่ะ
เย็นนี้เราจะเล่นกีตาร์กับมุกก็ดิ
มุกนี่แฟนหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนใช่ใช่แล้วเย็นนี้ใครมารับเนี่ยเพื่อน
อ๋อตามมารับอ่ะ
โอ้งั้นเดี๋ยวเราไปส่งไหมจะได้เจอตาด้วยไม่ได้เจอนานแล้ว
ได้เอออย่าลืมนะวันเสาร์นี้เรามีนัดติวหนังสือกันอะ
ได้เลยเพื่อนโอ้ยแต่ เราไม่ได้อยากเป็นเหมือนนายดิ
อ๋องั้นเอานี้ป่ะถ้านายไปติวหนังสือกับเราอ่ะเดี๋ยวพอนายไปแข่งดนตรีอ่ะเราไปดูในแข่งดนตรีด้วย
เฮ้ยจริงป่ะเพื่อน
แน่นอนเพื่อน
เราจะติวเกี่ยวกับเรื่องอะไร
อ๋อฟิสิกส์กับคณิตอ่ะทั่วๆไป
ได้เลยเพื่อนงั้นเดี๋ยวพอ ไอ้นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใช่ปะ
ได้
โอเคเพื่อน
กินขนมก่อนนะ
กินขนมกันนะ
เฮ้ย น้ำอร่อย
เฮ้ยแย่งอะไรเพื่อน
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
อันนี้อร่อยอ่ะเพื่อนเราแบ่งกันดิเพื่อน
เราเพื่อน ครับ เดี๋ยวแบ่งกันปะ โอ้โหอร่อยเนี่ย
อร่อยเพื่อน
ออกมาเลยไอ้เหี้ยเฮ้ย พวกมาเลย เพื่อน เพื่อนมันเสียปะเนี่ยมันเปรี้ยวเพื่อน
ไม่รู้ รู้เลยอ่ะเพื่อน
แต่ได้นะเนี่ยไปงั้น เสร็จแล้วไปนี่นะครับไปส่งตา
ว่า
มาต่อในรางวัลถัดไป ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อนายอันดาสุนทรใจศรี ขอเชิญคุณพ่อกล่าวสุนทรพจน์เนื่องในโอกาสวันพ่อแห่งชาติปี 2549
อื่นผมก็ต้องขอขอบคุณสำหรับรางวัลคุณพ่อดีเด่นในปีนี้ด้วยนะครับ ผมขอสัญญาว่าผมจะรักษามาตรฐานคุณพ่อดีเด่นอย่างนี้ตลอดไปครับ
ขอขอบคุณคำกล่าวสุนทรพจน์จากคุณพ่อด้วยนะครับ
เรา จะเป็นเพื่อนกัน ก็จะไม่พ้นความหลับตา ก็จะมีเพียงเธออยู่ในนั้นเคียง กันในทุกครั้ง ขอฉันได้รัก
สวัสดีครับพ่อ
แกเล่นดนตรีอะไรของแกอยู่อะ
ครับ
ทำไมแกไม่ดูเพื่อนในห้องเรียนแกเป็นตัวอย่างบ้างว่าเขาตั้งใจเรียนกันเขาจะเป็นหมอเพื่อพ่อแม่อะทำไมแกไม่ทำอย่างนั้นบ้างวะ
ผมขอโทษนะครับผมชอบ
ผมชอบแล้วทำไมแกไม่ทำความฝันพ่อแม่
อย่า พ่อทำไมทำงี้อ่ะ
คุณอย่าทำกับลูกแบบนี้สิมันเกินไปหรือเปล่า
คุณก็ดูสิคนที่เขาอยากเป็นหมอเขานั่งเล่นดนตรีแบบนี้เหรอ
ก็ลูกชอบปล่อยให้ลูกทำไปเถอะ
ลงนี่มึงอ่านอะไรนักหนาก็ไม่รู้ สวัสดี นี่ข้าวใครอ่ะกินได้ปะ
ข้าวพ่อ เอ็งไม่กลับมาทำงานก็ไปอาบน้ำแต่งตัว
กูยุ่งยุ่ง
และนั่นคือครอบครัวของผมเอง เริ่มด้วยแม่ พ่อ และตาของผม
เออทำตามที่พ่อสั่งแหละเอาเหล้ามาเอาเหล้าหน่อย
กูทำงานมา กูจะกิน กูซื้อมาด้วยเงินกู มึงไม่เกี่ยว
ลูกกูจะกินอ่ะกูจะกิน
ก็กูไม่ให้มึงกินไง ของกูมึงอย่ายุ่งนะ
เฮ้ย
ทำงานมากูจะกินมึงไม่ต้องยุ่ง
มึงจะกินคนเดียวไปเลย
ไม่เป็นไรหลานตา ตาอยากหยิบข้าวมาให้
ขอบคุณครับตา
หลานต้องเหมือนใจพ่อแม่นะมันเพ้อเจ้อเรื่อยเปื่อย ทำตัวเป็นเด็ก สู้ๆ
ถึงพ่อแม่ของผมจะทะเลาะกันขนาดไหน ก็ยังเป็นคุณตาที่คอยให้กำลังใจผมเสมอ ผมรักคุณตามากเลย ตอนนี้อันดาจะเป็นไงบ้างนะ วันหยุดนี้คงกำลังเที่ยวสนุกเลย
อันดา
ครับพ่อ
นี่แกชอบเล่นดนตรีถึงขนาดต้องไปเปิดวงเปิดอะไรใหญ่โตเลยหรือไง
ผมชอบอะพ่อ
พ่อก็อยากให้แกเรียนสูงๆเข้าใจเปล่า
เข้าใจครับผม
เวลาจบมาจะได้มีงานดีๆทำจะได้ชีวิตไม่ลำบาก
แต่ผมไม่ค่อยชอบสายนั้นจริงๆพ่อ
ถ้าลูกไม่ชอบ ถ้างั้นก็ตัดพ่อตัดลูกกันไปเลยหรือเปล่าล่ะ
ไม่เอาพ่ออย่า ขอร้อง
มานี่นะ
โอ๊ยเจ็บนะเว้ยใครวะ
บอกมึงกี่ครั้งแล้วเรื่องเรียนเป็นหมอเนี่ยที่บ้านกูไม่มีส่งมึงเรียน
ก็ผมเป็นหมออะ
ไปทำงานกับแม่มึงเลยไปหาเงินซะ
ก็ผมยังไม่อยากทำงานนะผมอยากเรียนหนังสือ
มึงชอบนักใช่ไหมเนี่ยหนังสือพวกเนี้ย
เฮ้ยพ่อ
ไปเลยมึงไป มึงไม่ต้องหนังสือไป
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า
เอ้าหลานไม่โดนอะไรมา
โดนพ่อทำร้ายมาครับ
เรื่องเป็นหมอก็ได้ที่ท่า
ครับผม
ไม่ต้องห่วงตาอยู่ข้างหลานเสมอขอให้หลานจำไว้ว่า จงทำดีจงทำดีจงทำดี
ขอบคุณครับ
ตาอยู่ข้างหลานนะ
สวัสดีที่รักมีอะไรเหรอ อ๋อพรุ่งนี้ไม่ว่างอะสิพรุ่งนี้เรามีนัด ต้องไปตรวจคนไข้อะ อ๋อโอเคได้งั้น เดี๋ยวกลางคืนเจอกันนะ โอเค จุ๊บจุ๊บ เอ้า
เอา
สวัสดีอันดา
เอาสวัสดีพิม
ขอนั่งหน่อยได้ไหม
ได้ดิ
ช่วงนี้เป็นไงบ้างเนี่ยไม่เจอกันนานเลย
ช่วงนี้เราก็ ไม่ค่อยดีอ่ะเพื่อนผมไปทางดนตรีไม่รุ่งนะแล้วพ่อผมไม่ค่อยสนับสนุนด้วยผมเลยกลายเป็นอย่างนี้เพื่อน
อ๋อ ตอนแรกก่อนเป็นหมอได้เนี่ยมันก็ลำบากเหมือนกันพ่อก็ทุบตีแม่ก็ไม่ใส่ใจแต่ยังดีนะเรามี
อืม
ตาที่ไว้ให้กำลังใจเราอยู่
อืมถ้าเกิดพ่อเราอ่ะได้เพียงเป็นลูกก็คงจะดีเนาะ
ไม่หรอกคนเรามีดีคนละด้าน
อืม แล้วพีมีอะไรแนะนำเราบ้างไหมอ่ะพี
อ๋อเอออันนี้นายจะเป็นนักดนตรีใช่ไหม
ใช่ใช่พี
อ๋อ เรามีพี่ที่รู้จักอยู่เขาต้องการมือกีตาร์พอดี
อุ้ยจริงเหรอพี่ อืมงั้นพาเราไปแนะนำหน่อยได้ไหม
ได้
เขาอยู่แถวนี้ไหมเพื่อน
อ่าไม่ไกลจากนี้เองประมาณชั่วโมงเดียวก็ถึงแล้ว
งั้นเราไปเลยไหม
ไป
ไปเลยเพื่อน ไปเพื่อน
ไปดีกว่า
อ๋อ เอาใจดิ ไปเพื่อน